อยากติดรูปหลวงปู่หลวงตาในห้องนอนแต่แฟนบอกไม่ให้ติดเพราะเราบางทีก็ทำอะไรไม่ได้เคารพ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มันเป็นกามภพกามภูมิหลวงพ่อท่านไม่ดูหรอก กามภพ ก็ไม่เห็นเป็นไร ติดได้ สมัยที่หลวงตาฝึกใหม่ๆก็ติดในห้องนอน ติดบนหัวด้วยซ้ำไป ไปไหนก็เอาท่าน ไว้บนหัวทุกครั้ง เพราะไม่รู้ว่านอนทิศหลวงพ่อ ก็ทิศหลวงพ่อไง จักรพรรดิไง ไม่มีทิศไหนเลย หัวอยู่ที่ท่าน